มาดูผลประกอบการของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR นะครับสำหรับงวดดำเนินงานไตรมาส 1 ปี 2568 ก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยทางหม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ
ครับ
OR เปิดเผยนะครับว่าบริษัทมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 4,380 ล้านบาทก็ขยายตัวขึ้นมา 17.6% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และคิดเป็นการเติบโตนะครับสูงถึง 46% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าก็คือไตรมาส 4 ของปี 67 โดยมีรายได้จากการขายและบริการนะครับที่เติบโตขึ้นราว 2.5% มาอยู่ที่ 182,422 ล้านบาทขณะที่ตัว EBITDA นะครับอยู่ที่ระดับ 6,484 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นมาราว 5% เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ของปี 2567 และ 32.7% นะครับขยายตัวจากไตรมาสก่อนหน้า ก็เป็นผลมาจากการเติบโตในทุกกลุ่มธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจ global นะครับที่มีกำไรขั้นต้นเฉลี่ยต่อลิตรที่ดีขึ้นนะครับทั้งในสปป.ลาวฟิลิปปินส์และกัมพูชารวมถึงกลุ่มธุรกิจไลฟ์สไตล์นะครับโดยเป็นผลมาจากการควบคุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยในช่วงไตรมาส 1 ที่ผ่านมา OR ก็ยังคงขยายธุรกิจด้านไลฟ์สไตล์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพและความงามนะครับที่ล่าสุดได้มีการขยายเครือข่ายร้าน Found and Found นะครับเป็น 10 สาขา ก็ครอบคลุมทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด รวมถึงยังได้มีการจัดตั้งบริษัทย่อยเพื่อดำเนินธุรกิจด้านอาหารและเครื่องดื่ม โดยล่าสุดได้มีการเปิดคาเฟ่ Amazon Concept Store แห่งแรกในกัมพูชานะครับซึ่งก็ถือเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันและสอดคล้องกับกลยุทธ์สร้างการเติบโตในธุรกิจไลฟ์สไตล์สำหรับอนาคตหลังจากนี้ครับ
ครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ฮะหม่อมหลวงปีกทองก็ยังเปิดเผยนะครับว่า OR ก็ยังมุ่งเน้นในแง่ของการขับเคลื่อนองค์กรอย่างรอบคอบด้วยการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะครับพร้อมก็ยังหาโอกาสนะครับในแง่ของการต่อยอดธุรกิจและการขยายเครือข่ายลูกค้านะครับด้วยการผนวกผลิตภัณฑ์และการบริการทางการเงินของ Virtual Bank นะครับเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นและก็รองรับการเติบโตทางธุรกิจในอนาคตแบบยั่งยืนด้วยนะครับ
ในส่วนของผลการงานที่ออกมานั้นเนี่ยเมื่อไปเทียบกับตัวของ Consensus จาก Refinitiv เนี่ยฮะก็ถือว่าตัวเลขจริงออกมาดีกว่าที่คาดการไว้โดยรวมอยู่ประมาณสัก 10.6% ขณะที่รายงานจาก
ครับ
Consensus เช่นกันนะครับจาก 14 โบรกเกอร์เนี่ยให้ราคาเป้าหมายของ OR เฉลี่ยอยู่ที่ 15 บาท 19 สตางค์ก็คิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก 5% แต่จุดที่น่าสนใจก็คือเมื่อตัวเลขจริงออกมาสูงกว่า Consensus
อ่า
ของตัวผลประกอบการเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คงต้องตั้งคำถามว่าจะมีการปรับประมาณการเพิ่มหลังจากนี้หรือไม่ เพราะถ้าปรับประมาณการเพิ่มเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การปรับเพิ่มราคาเป้าหมายสำหรับปีนี้ด้วยนะครับก็ต้องถือว่าตัวเลขที่ออกมา
อืม ครับ
ดีกว่าคาดนะแล้วก็น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกนะฮะที่หนุนนำให้ราคาหุ้น OR มีโอกาสจะขยับปรับตัว สูงขึ้นได้นะครับในช่วงหลังจากนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อือฮึ
ราคาหุ้นจะขยับปรับขึ้นมารอรับกับผลประกอบการงวดไตรมาส 1ไปแล้วก็ตามแต่ด้วยตัวเลขจริงที่ออกมาดี
ครับ อืม
นะฮะมันก็เลยทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าไตรมาส 2เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการปรับประมาณการอย่างไรหรือไม่แล้วก็ตัวเลข consensus น่าจะขยับขึ้นไปได้อีกนะครับซึ่งนั่นก็จะเป็นการเปิด upside ต่อราคาหุ้นนะครับในระดับปัจจุบันให้มีมากขึ้นกว่าเดิมครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่กลับมาแล้วนะสำหรับของ OR นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงไปลึกนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าเป็นดูในแง่ของค่าการตลาดนะครับคุณวาในส่วนของธุรกิจน้ำมันก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก3บาทเศษๆนะในแง่ของค่าการตลาดณล่าสุดนั่นเองนะครับ
แล้วก็ในช่วงปี 67 ที่ผ่านมาเนี่ย OR ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับมาจากเรื่องของ Stock ก็ดี
อืม
นะครับหรือเรื่องของการต้องรับรู้ผลขาดทุนจากการตัดจำหน่าย เงินลงทุนนะฮะจากกิจการที่ได้เข้าไปลงทุนไว้ ในบางส่วนก่อนหน้านี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยกดดันต่อผลประกอบการในภาพรวมนะครับแต่ก็ด้วยการดำเนินกลยุทธ์นะในลักษณะประหนึ่งว่าเจ็บแต่จบ
ครับ อืม อ่าใช่
คือไอ้กิจการที่จำหน่ายออกไปก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจการที่ไม่ได้สร้างกำไร
อืม
ให้กับ OR นะครับซ้ำร้ายเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยกดดันต่อตัวผลประกอบการโดยรวมด้วยฉะนั้นเมื่อมีการตัดออกไปแล้วเนี่ยเอาละเราก็ต้องรับรู้ผลขาดทุนในเบื้องต้นจากการตัดจำหน่ายเงินลงทุนตรงนี้ไปแต่มันก็ทำให้ภาพในระยะกลางของ OR เนี่ยดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็แสดงผลออกมาในงบงวดไตรมาส 1ที่ผ่านมานี้
ครับ